ว่าเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วย เองสวยจะชมแมวที่ไหน ก็สวยไปวันวัน <laughs> เก่งมากลูก <laughs> ชี้หน้าแม่ เพราะเราเด็ดเกิน ชอบก็เชิญจีบเอาเลย วันนี้ไม่มีอีกไหม <laughs> หยอกกันดูหยอกกัน ดื้อดื้อดื้อ น่ารักไหมมึงเจ้าวะ สวยแบบของแท้ ฟ้าหน้ารถแห่ โอเค น้องแค่ รู้จังหวะเพลงสำนี้เพลงสิอยู่ซื้อใด ฮึดฮึดฮึดเป่าแขนเป่าแขนมากันนะ ฮึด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  เอาแล้วเอาแล้วเพชรเอาแล้วอ้าวเพชรมาแล้ว ฮ่าอ้า อาจ้า อาจ้าอาจ้าอาจ้า เอาดูเราเพชรเป่าแคนโอเคอ่าเราเพชรเป่าแคน ฮึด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  ไหนเอาพี่พลอยดิเอาพี่พลอยสิพี่พลอยเป่าสิ อีกไหม ตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ก็นี้ มีอีกไหม สวยไม่เบาเขาว่า
ยายนุ่มหน่อย
อย่า ไม่เอาอุ้มไม่ได้มันหนักแล้ว
ใครมาแล้ว
อืม
ใครมาแล้ว
พลอยมาแล้วหนูขึ้นไปเลยหนูขึ้นไปกับพลอยเลยแล้วหนูขึ้นไปเลยค่ะ ตั้งแม่นเพิ่นงามเนาะตั้งแม่นเพิ่นงามเนาะ
No, no, no.
พลอยหาย ฮะ พลอยหายไปไหนดูสิลูก ตอนนี้น้องเพชรกำลังเก่งแล้วค่ะเรียนแบบแล้วก็กล้าแสดงออกเพราะว่าอยู่กับยายแตนนะคะ <laughs> ตาเล่ว่าเจ้าว่าเมียที่เว่าหมดมือ <laughs> ไม่ค่อยสอนนะไม่ได้สอนคนเดียวนะค่อยสอนทั้งสองคนนะเจ้าอย่าลืมพี่พลอยน่ะอยู่กับยายก็เลยพูดเก่งจ๋า เนี่ย แต่เหลือเหลือคนเนี้ยเหลือคนนี้กำลังเนี่ยเก่งมากแล้วเนี่ยกล้าแสดงออกแต่ก่อนนี้เขาอาย เขาทำไปเขาก็อาย <laughs> ป้าบิวมาอีกแล้ว <laughs> ป้าบิว ป้าบิวหอมไหม หอมป้าบิวหน่อย อ่ะหอมป้าบิวหน่อยหอมหอมหอมหน่อย เอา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 ไม่ยอมหอมเอาหอมหน่อย <laughs> หอมหน่อยหอมหน่อย หอมป้าบิวหน่อย
แม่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 
ไหนแม่อยู่ไหน อ๋อเขาจะจินตนาการคือถ้ามีผู้ชายหนึ่งคนมีผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็มีเด็กน้อย อ่าเด็กผู้ชายนี่เขาจะบอกว่าพ่อแม่โอโต้พลอยเพชรเขาจะบอก โอ้โห จะกระเตยจะกระเตยจริงๆร้องเลยร้องเลยหนูร้องเลยหนูร้องเลย
แล้วน้องพี่ห แล้วน้องพี่ดูสิ
อ้าว ร้องเพลง
ดัง
จ๋า
น้องพี่
ร้องเพลง สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะคือ อะไรคะอ๋อ เอาเพลงแม่อีกไหม เอาเพลงแม่อีกไหมคะ เพลงแม่อีกเนาะ เอา โอ้เพลงนี้ก็ได้นี่ ดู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 พี่พลอยทำ อ่ะอ่ะเฮ้ย พี่พลอยทำเพลงพ่อกับแม่เอาเอาพี่เพชรมา มาลูกด้วยกันลูกมาไม่ต้องอายมานี่ออกมาข้างนอกนี่มามามาไม่ต้องไปหลบตรงนั้นไม่เอา โอเค อ่า เอาเลย เป็นวัฒนธรรมงามตา ตาทำไม พ่อมาแล้วแม่มาแล้ว เห็นไหมเขาฟ้อน